สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ ห้าทับหนึ่ง เจอครูครับสี่เนาะแล้วก็ห้าทับสองเจอครูครับหกนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอยู่เนาะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็น่าจะได้พูดถึงเกี่ยวกับบทบัญญัตินะครับเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแล้วก็หลักการสำคัญต่างๆรัฐธรรมนูญของไทยเรานะครับฉบับปัจจุบันเนี่ยเป็นฉบับที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับประกาศใช้วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เนาะมี สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรานะครับ สิบหก หมวดแล้วก็ หนึ่ง บทเฉพาะกาล อันนี้ก็คือรัฐธรรมนูญนะครับแห่งราชอาณาจักรไทยเนาะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับเพิ่มเติมจากรัฐธรรมนูญที่เขากำหนดไว้นะครับ ว่า มันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือในในบทบัญญัติเกี่ยวกับรัฐสภาคณะรัฐมนตรีแล้วก็ศาลนะครับสามสไลด์ไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจคณะทำงานทั้งสามอย่างนี้ก่อนว่าคืออะไรนะครับอันแรกก่อนก็คือคำว่ารัฐสภานะครับ รัฐสภาเนี่ยนักเรียนจำไว้เลยรัฐสภาจะประกอบด้วยสสแล้วก็สวนะครับก็คือเป็นสองกลุ่มคนที่รวมกันเราจะเรียกว่ารัฐสภานะครับประกอบไปด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาหรือสสกับสวนั่นเอง รัฐสภาเนี่ยนะครับจะประชุมรวมกันหรือแยกกันนะครับย่อมเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนั่นก็คือนะครับ การประกอบกิจกรรมต่างๆทางการเมืองอย่างเช่นการตัดสินงบประมาณการตรวจสอบอำนาจการใช้งานอำนาจรัฐต่างๆนานานะครับเขาจะมีกำหนดไว้อยู่ว่ารัฐสภาควรประชุมกันไหม ครับรัฐสภาควรประชุมกันไหมสภาผู้แทนราษฎรควรประชุมกันเองไหมหรือว่าวุฒิสภาควรประชุมกันไหมอะไรแบบนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่รัฐสภาเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยทั้ง ผู้ที่เป็นสสสวทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านร่วมกับสมาชิกวุฒิสภาก็คือเป็นผู้ทรงทรงทรงคุณวุฒิเนาะที่เราแต่งตั้งขึ้นนะครับ เพื่อตัดสินพิจารณา ภาระงานต่างๆอย่างเช่นการจัดสรรงบประมาณในปีหน้าอะไรแบบนี้นะครับรัฐสภาก็ต้องประชุมกันเราจะเห็นเนาะว่าประชุมสภาโน่นนี่นั่นก็คือเนี่ยครับการทำงานของสสและสวก็คือรัฐสภานั่นเอง โดยเขาจะมีหลักการอยู่ว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือประธานสสนั่นเองนะครับจะต้องเป็นประธานรัฐสภานักเรียนจำไว้นะนะครับและประธานวุฒิสภาจะเป็นรองนะครับประธานรัฐสภาไม่งงเนาะนะครับประธานของทั้งสองสภาก็คือสสแล้วก็สวเนี่ยนะครับคนหนึ่งประธานสสจะเป็นประธานรัฐสภาแต่ถ้าเป็นประธานสวหรือประธานสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยจะเป็นรองประธานรัฐสภาไม่ต้องงงนะครับเนาะ ประธานรัฐสภานะครับเป็นผู้ทำหน้าที่แทน ประธานรัฐสภานะครับเป็นผู้ทำหน้าที่แทนประธานรัฐสภาต้องวางตนนะครับเป็นกลางนะครับเนาะในการปฏิบัติหน้าที่เป็นกลางก็คือไม่ได้ไม่ได้เอ็นเอียงไปทางฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายฝ่ายรัฐบาลนะครับหรือว่าเอ็นเอียงทางวุฒิสภานู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ ทำหน้าที่ก็คือพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับร่างกฎหมายต่างๆนะครับในการประชุมนะครับรัฐสภาในหนึ่งครั้งนะครับจะต้องมีผู้เข้าร่วมประชุมมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดนะครับโดยเปิดสมัยประชุมปีละสองครั้งครั้งละหนึ่งร้อยยี่สิบวันได้เรียกเข้าใจคำว่าเปิดสมัยประชุมเนาะนะครับสมัยประชุมเนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นแบบประชุมครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะกินเวลาหลายวันนะนะครับครั้งละหนึ่งร้อยยี่สิบวันเห็นไหมก็คือเอ่อเขาก็จะเปิดอภิปรายหมายถึงว่าร่างโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีระยะเวลาไม่ใช่ว่าประชุมแบบยาวหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะเขาก็จะมีช่วงที่หยุดเพื่ออะไรครับเพื่อเสนออนุมัติแก้ไขร่างต่างๆใหม่นะครับภายในระยะในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันครั้งละนะนะครับดังนั้นในแต่ละปีนะครับก็จะรวมๆกันเป็นสองร้อยสี่สิบวันระยะเวลาเขาเรียกว่าสมัยประชุมนะครับสมัยประชุมก็คือระยะเวลาที่ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการประชุมหรือว่าดำเนินการทำการร่างกฎหมายโน่นนี่นั่นเพื่อเอามาตัดสินกันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภานะครับก็จะต้องมีสมาชิกไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดหมายถึงการประชุมแยกของสสและสวเองนะครับพระมหากษัตริย์จะทรงไว้ซึ่งอำนาจนะครับในการยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกาตามคำแนะนำของนายกรัฐมนตรีอ่ะนักเรียนดูตรงนี้นะ การยุบสภาคืออะไรนะครับการยุบสภาผู้แทนราษฎรก็คือ จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ถ้าสมมติว่ามีการยุบสภาคนที่มีอำนาจยุบสภานั้นก็คือกษัตริย์นะครับพระมหากษัตริย์จะเป็นผู้ยุบอำนาจแต่ว่าไม่ใช่ว่ากษัตริย์จะอยู่ๆอยากยุบเองก็ยุบได้นะไม่ใช่นะครับเขาจะต้องได้รับคำแนะนำจากนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะอยู่ในสับเซตของสภาผู้แทนราษฎร งงไหมไม่งงนะครับก็คือว่า จะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาคนที่เป็นนายกก็คือจะต้องบอกว่าเนี่ยต้องยุบแล้วนะ เขาต้องตัดสินใจเองดังนั้นถ้านายกไม่ยุบนะครับใครก็ไม่สามารถยุบได้ในสภานะนะครับจะไม่มีการเลือกตั้งใหม่ได้ดังนั้นทำไมมันถึงเกิดการประท้วงโน่นนี่นั่นเพื่อให้นายกลาออกนายกยุบสภานะครับเพราะว่าเขาอยากจะให้มันมีการเลือกตั้งใหม่ซึ่งคนที่มีอำนาจจริงๆก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับจะต้องนะครับไปแนะนำหรือว่าไปบอกหรือว่าเสนอนะครับพระมหากษัตริย์และพระมหากษัตริย์ก็จะลงนามเพื่อให้มีการยุบสภาเกิดขึ้นและก็จะได้มีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นเนาะอำนาจอำนาจจริงๆก็คือเป็นของนายกนะครับในการจะยุบหรือว่าไม่ยุบสภานะครับโอเค ต่อไปครับ คณะรัฐมนตรีคืออะไรนะครับ คณะรัฐมนตรีเราจะรู้จักนะครับในอักษรย่อก็คือครม.เราจะได้ยินคำว่าครม.นั่นครม.นี้เนาะนะครับครม.นะครับจะประกอบไปด้วยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นผู้รับรองแล้วก็รับเสนอนะครับพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีอ่ะคณะรัฐมนตรีหลักๆเลยก็คือมีนายกถูกไหมครับ และนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นผู้ลงนะครับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งรัฐมนตรีต่างๆรัฐมนตรีต่างๆก็คือคนที่ทำงานด้วยกับนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาอะไร เออนะครับเนาะ จะต้องทูลเกล้าเสนอทั้งหมดนะครับหมายถึงว่านายกจะต้องเป็นผู้เสนอนะแต่ประธานสภาเนี่ยเนี่ยประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานสภาผู้แทนราษฎรจะไม่ใช่นายกนะครับจะไม่ใช่นายกแต่จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีการเลือกนะครับอาจจะเลือกมาจากฝ่ายรัฐบาลนะครับหรือเลือกมาจากฝ่ายค้านก็ได้นะครับใครที่เป็น ประธานสสนะครับก็จะได้เป็นประธานรัฐสภาด้วยนะครับเออ ประธานรัฐสภาจะเป็นผู้ลงนามแต่งตั้งเออจะเป็นผู้รับสนององค์การแต่งตั้งนายกแต่คนที่แบบแต่งตั้งจริงก็คือพระมหากษัตริย์และหลังจากที่นายกแต่งตั้งแล้วนายกก็จะเป็นผู้ลงนามแต่งตั้งนะครับรัฐมนตรีอื่นๆนะครับ ซึ่งนะครับเขาเหล่านั้นก็จะต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยอ่าถวายสัตย์ปฏิญาณสำคัญอย่างไรมันถือว่าเป็นกฎหมายนะเขากำหนดไว้เป็นกฎหมายเลยนะครับมันไม่ใช่พิธีขั้นตอนที่เป็นพิธีลอยๆแต่ว่าเขาบอกว่าต้องมีการถวายสัตย์ปฏิญาณลงเป็นกฎหมายดังนั้นถ้าใครไม่ถวายสัตย์ปฏิญาณ ก็จะถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็จะการแต่งตั้งนั้นจะไม่สมบูรณ์นะครับต่อมารัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและก็นโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาและก็ต้องรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรในหน้าที่ของตนรวมทั้งรับผิดชอบร่วมกันต่อรัฐสภาในนโยบายทั่วไปของคณะรัฐมนตรีด้วยไม่งงนะครับก็คือ พูดง่ายๆก็คือในตอนที่นายกรัฐมนตรีร่วมกับคณะรัฐมนตรีที่เขาแต่งตั้งขึ้นมาเป็นคณะคณะบริหารเขาเรียกว่าคณะรัฐมนตรีคณะครม.นะครับเพื่อไปบริหารประเทศนั้นนะครับ เขาเอ่อ เขารวมกันขึ้นมาแล้วรวมกันขึ้นมาแล้วเขาจะต้องไปแถลงนโยบายว่าในสี่ปีที่เขามาเป็นนายกในสี่ปีที่เขามาบริหารประเทศแล้วร่วมกับคณะทำงานของเขาเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สามนโยบายเขาจะต้องมาแถลงตอนในที่ประชุมรัฐสภาแถลงต่อหน้าทั้งฝ่ายค้านทั้งสมาชิกวุฒิสภาทุกอย่างนะครับแล้วก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตนในการที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับแล้วก็คณะทำงานครม.ด้วย ความเป็นรัฐมนตรีต่างๆจะสิ้นสุดนะครับลงนะครับ เฉพาะตัว มันมีอื่นอีกไหมเนี่ย คณะความเป็นรัฐมนตรีจะสิ้นสุดลงนะครับ ถ้าเป็นเฉพาะตัวเนี่ยก็คือเมื่อตายหรือว่าเมื่อลาออกหรือว่าเมื่อสภาผู้แทนราษฎรมีมีมติไม่ไว้วางใจเป็นรายบุคคลคืออะไรนะครับคืออะไร ก็คือว่า เมื่อเขากระทำการบางอย่างที่ที่มันเกิดความไม่โปร่งใสนะครับรัฐสภาจะต้องจะต้องมีการประชุมกันเพื่อตรวจสอบ เขาเหล่านั้นนะครับว่าเขาผิดจริงไหมถ้าผิดจริงนะครับมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นแล้วถ้าเขาผิดจริงเนี่ยเขาจะพ้นจากสภาพเป็นรัฐมนตรีทันที เนาะรัฐมนตรีทันทีนะครับเขาเรียกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจคนนั้นคนนี้นักเรียนน่าจะน่าจะเคยได้ยินเนาะแต่ว่านะครับแล้วถ้าเป็นรัฐมนตรีต่างๆจะหมดสิ้นสภาพตามแบบวาระก็คือสี่ปีก็คือครบก็คือจบนะครับหรือหมดสิ้นตามการยุบสภาอันนี้ก็ใช่นะนะครับเนาะแต่ถ้าถ้าเฉพาะตัวก็คือเมื่อตายเมื่อลาออกหรือว่าเมื่อได้รับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้น เออก็คือสิ้นสุดบทบาทในการเป็นรัฐมนตรีโอเคเนาะต่อมาศาลครับศาล ศาลคืออะไรศาลก็คือกลุ่มคนเออไม่ใช่สิเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่เอาไว้ตัดสินในเรื่องของคดีความเนาะตัดสินของคดีความนักเรียนเรียนมาตั้งแต่มสองมสามมสี่นักเรียนน่าจะพอเข้าใจภาพแล้วแหละว่าศาลมีกี่ประเภทโน่นนี่นั่นเนาะนะครับเรามาดูกันว่าหน้าที่ของศาลคืออะไรบ้างก็คือหนึ่งพิจารณาคดีเนาะ นะครับแต่เขาใช้ว่าอรรถคดีเนาะเป็นอำนาจของศาลซึ่งนะครับ อาจะกำหนดไว้นะครับโดยยุติธรรมตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายนะครับและก็ในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์การบัญญัติกฎหมายให้มีผลนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยธรรมนูญนะครับของศาลหรือวิธีพิจารณาเพื่อแก้ไขคดีใดคดีหนึ่งเนี่ยจะกระทำไม่ได้นะครับ เปลี่ยนแปลงและแก้ไข ว่าด้วยธรรมนูญพิจารณาแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพื่อแก้ไขว่าด้วยธรรมนูญของศาล โอเคนะครับก็คือหมายเขาหมายถึงว่านะครับ ไม่สามารถไปแก้ไขนะครับกฎหมายต่างๆได้กฎหมายเนี่ยจะแก้ไขได้ก็ต้องต่อเมื่อนะครับรัฐสภาเอ้ยสภานิติบัญญัติเนี่ยนะคะอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยนะครับเขาได้มีการพิจารณาและแก้ไขโดยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายแล้วแต่ว่าผู้ที่อยู่ในศาลจริงๆแล้วเขาจะไม่มีอำนาจในการไปแก้ไขกฎหมายเขาจะมีอำนาจแค่ใช้กฎหมายนั้นๆคดีความต่างๆต้องพิจารณาตามกฎหมายนั้นๆถ้าสมมติว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดไว้นะครับกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้เนี่ยนะครับ จะให้พิจารณาตามหลักจารีตประเพณีแล้วก็ศีลธรรม ของประเทศนั้นๆอันนี้เขาเขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะนะครับ ในคดีอาญาผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยย่อมมีสิทธิ์ได้รับการสอบสวนพิจารณาคดีให้รวดเร็วแล้วก็เป็นธรรมนะครับ อืมคดีทุกคดีคดีมันจะแบ่งออกเป็นอาญากับแพ่งเนาะที่เราได้เรียนมานะครับเนาะเอ่อผู้ที่ ผู้เป็นผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเนี่ยก็ต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับทั้งสองฝ่ายต้องมีทนายทั้งสองฝ่ายเอามาสู้กันนะครับอย่างเป็นธรรมแล้วก็ต้องรวดเร็วด้วยนะครับผู้พิพากผู้พิพากษาและตุลาการผู้พิพากษาและตุลาการครูไม่ชัวร์นะว่าว่าว่าศาลไหนที่เรียกว่าผู้พิพากผู้พิพากษาศาลไหนที่เรียกว่าตุลาการนะครับนะอันนี้ขอไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันผิดนะครับแต่ตำแหน่งเหมือนกัน นะครับก็คือเป็นเป็นผู้ที่ตัดสินคดีความสูงสุดเป็นผู้ที่นั่งบนบัลลังก์สูงสุดแล้วกันนะครับแต่ว่าบางบางศาลเขาจะเรียกว่าผู้พิพากษาบางศาลเขาจะเรียกว่าตุลาการต่างกันนะครับมีอิสระในการพิจารณาคดีนะครับให้เป็นไปอย่างรวดเร็วถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมตามรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายนะครับ การที่จะเข้ามารับหน้าที่ผู้พิผู้พิพากษาและตุลาการจะต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกันกับ รัฐมนตรีนะครับถือว่าเป็นกฎหมายใครไม่ทำถือว่าผิดกฎหมายนะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันรัฐสภารัฐมนตรีศาลแล้วก็องค์กรอื่นๆด้วยศาลมันก็แบ่งออกเป็นหลายๆศาลเนาะศาลยุติธรรมศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองศาลทหารถูกไหมครับเออเขาบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่เกี่ยวข้องกับรัฐสภารัฐมนตรีศาลและองค์กรอื่นถือว่าเป็นสิทธิขาดอุทธรณ์ต่อไม่ได้นะครับศาลยุติธรรมมีสามชั้นก็คือชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา จำได้เนาะนะครับมีอำนาจพิจารณาคดีทั้งปวงเว้นแต่เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญนะครับจะเป็นอำนาจของศาลอื่นถ้ามันกำหนดไว้ว่าเป็นอำนาจของศาลอื่นก็เป็นอำนาจของศาลอื่นนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือจะอยู่ในศาลยุติธรรมหมดอย่างเช่นคดีความต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเราอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนศาลปกครองจะมีสองชั้นนะครับก็คือศาลปกครองชั้นชั้นต้นแล้วก็ศาลปกครองสูงสุดนะครับซึ่งทำหน้าที่เหมือนศาลฎีกาในระบบของศาลยุติธรรมนะครับอ่า เอาเรากลับมาศาลยุติธรรมกันเนาะศาลยุติธรรมจะแบ่งออกเป็นศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะข้ามไปใช้อุทธรณ์หรือว่าฎีกาเลยไม่ได้นะครับเราจะต้องเริ่มที่ศาลชั้นต้นก่อนเมื่อพิจารณาคดีตัดสินคดีศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วนะครับเรายังไม่พอใจในคำตัดสินของศาลชั้นต้นเราค่อยอุทธรณ์ไปที่ศาลอุทธรณ์ถ้ายังไม่พอใจอีกค่อยไปศาลฎีกาสุดท้ายแล้วนะครับฎีกาจะตัดสินอะไรนะครับก็ต้องเป็นไปตามนั้นเหมือนเหมือนกับศาลปกครองนะครับชั้นต้นแล้วก็ศาลปกครองสูงสุดจะทำหน้าที่เหมือนศาลฎีกาในระบบของศาลยุติธรรมก็คือนะครับ ถ้าสมมุติว่าชั้นต้นนะครับไม่พอใจก็อุทธรณ์ไปที่ศาลปกครองเมื่อปกครองสูงสุดพูดแล้วนะครับก็ต้องเป็นแบบนั้นไม่ว่าเขาจะตัดสินอะไรมันอาจจะแย่กว่าศาลชั้นต้นก็ได้แต่เราไม่สามารถกลับไปเอาคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นได้ต้องเอาของที่ศาลที่มันที่สุดแล้วนะครับเนาะ ต่อมาศาลทหารครับศาลทหารก็คือพิจารณาอำนาจเอ้ยพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับนะครับผู้ที่มีอำนาจทางทหารทั้งหมดเลยนะครับใครที่อยู่ในตำแหน่งของทหารก็จะต้องขึ้นทั้งศาลยุติธรรมด้วยแล้วก็ศาลทหารด้วยซึ่งการตัดสินโทษก็จะหนักเบาตามลักษณะของศาลศาลทหารเขาจะพิจารณาตามระเบียบของทหารโอเคเนาะนะครับ หุย โอเคนะครับ ต่อไปคำถามครับ อืม อืม ประธาน และรองประธาน ของ รัฐสภา คือ บุคคลใน ตำแหน่งใดเออนะครับอันนี้ครูพูดไปแล้วเนาะนะครับ ที่สองนะครับใคร เป็น ผู้รับสนอง องค์การ แต่ง ตั้งนายกรัฐมนตรี สามนะครับ ใคร เป็นผู้นะครับ รับสนององค์การ แต่งตั้ง อุ้ยนายกรัฐมนตรีวะ แต่งตั้งรัฐมนตรีเฉยๆนะนะครับรัฐมนตรีอันแรกนายกอันที่สอง ข้อที่สี่นะครับ อ่า ข้อที่สี่ รัฐสภา รัฐสภา ประกอบ ไปด้วยสภาใดบ้างนะครับ ห้า ห้าห้าห้าอืม ประเภทอะไรบ้างอีกรอบหนึ่งนะครับ หก ศาล ยุติธรรม มีกี่ ระดับ อะไรบ้างนะครับ เจ็ดเยอะไปไหมเนี่ย เจ็ด ศาลที่ทำหน้าที่พิจารณา คดี ทั้งปวง คือศาลใดโอเคเนาะประธานและรองประธานรัฐสภาคือบุคคลในตำแหน่งใดนะครับสองคำถามเนาะใครเป็นผู้รับสนององค์การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีใครเป็นผู้รับสนอง องค์การนะครับแต่งตั้งรัฐมนตรีรัฐสภาประกอบด้วยสภาใดบ้างนะครับศาลมีกี่ประเภทอะไรบ้างศาลยุติธรรมมีกี่ระดับอะไรบ้างศาลที่ทำหน้าที่พิจารณาคดีทั้งปวงคือศาลใดบ้างโอเคเนาะทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับเป็นความรู้ความจำพื้นฐานนะครับตอบสั้นๆไม่เยอะมากนะครับ สำหรับใบงานนะครับใบงานที่นักเรียน บางคนมมห้าเนาะมห้าเราได้รับใบงานครูฝากเพื่อนไปทั้งหมดแล้วนะครับดังนั้นก็เหลือแค่เอามาส่งถูกไหมครับ นักเรียนสามารถเอามาส่งคุณครูได้ในวันเสาร์นะครับน่าจะตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปบ่ายสองประมาณนี้นะครับเริ่มจนถึงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ นักเรียนสามารถเอามาส่งได้ที่บ้านพักครูชายนะนะครับนักเรียนไม่ต้องเข้ามายังประตูหน้าโรงเรียนนะนักเรียนขับรถไปตรงถนนหลังโรงเรียนนะครับเสร็จแล้วก็ไปจอดตรงหลังบ้านพักครูตะโกนเรียกครูก็ได้เดี๋ยวครูมารับเอานะครับหรือว่าจะเดินเข้าไปหาครูก็ได้นะครับไปตะโกนเรียกครูที่หน้าบ้านพักหรือถ้าไม่สะดวกแบบนั้นนักเรียนสามารถใช้ประตูด้านหลังโรงเรียนอ่ะนักเรียนเห็นประตูด้านหลังโรงเรียนเนาะประตูด้านหลังโรงเรียนเปิดนะครับช่วงกลางวันนักเรียนสามารถขับเข้ามาได้ไม่ต้องเข้าไปถึงข้างในโรงเรียนนะครับอยู่แค่โซนบ้านพักนะครับเนาะหรือจะฝากเพื่อนๆมาส่งก็ได้นะครับไม่เกี่ยงเนาะสามารถส่งได้นะครับในวันเสาร์นะครับครูจะไปอยู่เวรเย็นวันเสาร์เนาะดังนั้นก็เดี๋ยวใครที่อยากจะเอางานมาส่งก็สามารถเอามาส่งได้แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นการสอบ นะครับเป็นการสอบกลางภาคเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดเรียนดังนั้นเราก็จะสอบทางออนไลน์นะครับโดยวิธีการสอบก็คือนักเรียนครูจะมีลิงก์นะครับเป็นลิงก์จาก Google Form ให้นะครับและนักเรียนก็เข้าไปทำแบบทดสอบใน Google Form ได้เลยทั้งหมดยี่สิบข้อนะครับใช้เวลาทำไม่นานนะครับสามสิบนาทีเป็นคำเป็นข้อสอบที่นักเรียน ที่ครูคุณครูพูดพูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับนะอาจจะมีจากคำถามไปบ้างนะครับแต่ว่ามันจะเป็นช้อยให้นะครับนักเรียนก็กดกดตอบแล้วก็ส่งนะครับทำได้หนึ่งครั้งนะครับเนาะอ่าแล้วก็จะมีระยะเวลาให้ทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับดังนั้นไม่ต้องไม่ต้องกดดันนะครับใครจะไปทำช่วงไหนก็ได้เนาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับมีเวลาเยอะแยะเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามเจ็ดข้อของครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ